มันแตกต่างกันบ่คุณเด้อเงินเต็มกินเต็มมือคอยจะได้แต่แนวสแต็ก
เอาคือว่าอยากได้หนักหนัก
มันก็หนักโพด
มือขึ้นได้กล้วยไปซีหวี
กล้วยเป็นซีหวี
มือนี่พี่เอาพี่น้องคือบ่บอกข้าวว่าฝากแทรกๆนั่นน่ะ
สุเกียงขันมาถึงผู้ชายคมขืนบ่ได้เด็กขนมเจียบกุ้งเนี่ย
อันนี้คืออหย่างเราคงอิงเนี่ย
เสีย
อันจะเอามาแจกด้านหน้าเวทีค่ะ
เอาแจกไปน้ำ
เดี๋ยว ก่อนที่จะแกะก่อนที่จะแกะเปิดดูกล่องของขวัญก่อนว่าวันนี้มีอะไร
ถามว่าแม่งูเหลี่ยมนี่ไหมเสียนี่
จากบ้านฮักองค์หญิงเนาะ
ครับขอบคุณทีมงานของแม่หมีภูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อ่าคุณพ่อยงยุทธไปเอามาอะไรจากพี่สาวจากจังหวัดเยอรมัน
จากเยอรมันใส่ละส้นไหนล่ะ
อ่า นั่นละเสียเล็กแดงยืนอึ้งตึงอยู่หัน
ศิลปินพระเอกครับเสียงเสียแผงวางเว้นเพิ่นพาไปหาหมอนะครับ ไปฉีดยา
ขอบคุณครับ
นะครับกำลังสิดีขึ้น
ขอให้รวยขอให้สวยยิ่งๆนะครับขอบคุณครับ
ให้ตกมาจังหน่อยเมื่อนี้หนูก็สิไปหาหมอคือกัน
หมอยัง
หมอนั่นอยู่มสามว้ายกลัวแล้ว
ได้ยังอ่ะ
ลูกว้ายอุ้ยตายแล้ว Happy birthday to you
โอ้
เปิดลูกโป่งลูกโป่งลอยออกนี่หอดแม่โป่ง
เอาใจสี่เสียงเพิ่นกลับมาแล้วนะครับ พี่น้องครับ
เดี๋ยวอันหัวหน้าขออนุญาตอีกจักบาทหนึ่งสำหรับลูกสาวสิมอบเสือให้กับพี่น้อง
อ่า
ออบเสีย
FC แฟนครับ อาจสิว่าทัวร์มาถึงขออนุญาตให้ลูกสาวโยนนะเนาะผู้ใดโชคดี
อ่า
ผู้ใดโชคดีก็ได้ไปเนาะเพราะว่ากันสิให้เพิ่นทุกคนกับคงสิบ่ทัวร์บ่ถึง
เตรียมมาอาจจะสีดีกว่า
แม่ตลาด
ขออนุญาตให้เป็นคำถามเลยบ่คะ
ฮะ
เออปูยป่านนางงามเลย
เป็นคำถาม
เห็นเป็นคำถาม
เพื่อนสิยางเขามาตอบบ่ได้ที่ลูกหล่ะ
พ่อค่ะใครยกมือก่อนกะได้ก่อนเนาะด้านหน้าเวที
แล้วไปสิเป็นผู้ตัดสินล่ะลูก
พ่อพ่อแล้วเนาะพ่อก็มาเบิ่งซอยกัน
เอาเอาเสียยังก็เห็นได้ลูกเพราะว่าเวลาเขาหน่อยเด้
มาค่ะ
เวลาหน่อยได้ลูก
อ่าเอา
ค่ะไอโยนได้บ่ได้จังไหน
โยนหลวงอีหลายจะถามตัวลูก
ขออนุญาตโยนด้วยค่ะสันว่าตอบคำถามดีกว่า
ครับ
ขอเวลาใจหนึ่งสองสาม
เอาผู้ใดเป็นผู้โชคดีเอาเร็วๆเวลาเขาหน่อยลูกอ่ะนะครับ ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นช่วงนะครับแจกจาก
อะไรพ่อไหนเนี่ยโอ้ยมากันไงจ้าเป็นบ่เบิ่งออกกันเนาะจะมาพ่อ
ได้แล้วก็ใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อได้แล้วก็ใส่ มาอ้าวอ้าว
อ่า
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ทารับนะจ้าทารับ
เอาพี่น้องครับวันนี้คนเยอะนะครับเมื่อคืนนี่ก็เยอะเมื่อนี้ก็แพ้เมื่อคืนด้วยกัน
โอ้ยให้มาท่านสอสอกะมา
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนี้นะครับ เก็บภาพนี้เป็นความทรงจำอีกหนึ่งความทรงจำ
ณสถานนี้คือถนนโพแก้ว
แม่นครับ
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งเนาะอยู่หลังครัวตนุ
จ้า
ครับ
จับไปเป็นประวัติศาสตร์พี่น้องครับ สิ่งที่ขอให้กับลูกสาววันนี้ก็คือ
ผมบอกว่าทุกคนมีโทรศัพท์ครับ ทุกคนจับโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลชทุกคนครับ
เปิดแฟลช
ขอกำลังใจจากพี่เจ้าน้องวันนี้
เปิดแฟลชไป
นะครับเดี๋ยวทางงานข่าวเพิ่นแก่สิเก็บเอาไปลงข่าว
อ้าวขอทะเลดาวให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ ทุกคนเปิดแฟลชนะครับ แมนครับขอกำลังใจครับ ขอกำลังใจแฟนคลับสาวน้อยแม่ทุกคนนะครับอ่าเปิดแฟลชทุกคนนะครับ จากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอุ๋งอิ๋งนะครับเพื่อเขาสาอ้ายนะครับ ไปเรื่อยๆจนจะจบเพลงนะครับ
หนึ่งวันสามล้าน.